ช่วยดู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  ดู ดูดู ดูดู
สวัสดีค่ะ พวกเราจากฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ เกตค่ะ
พี่หนูค่ะ
พี่อูค่ะ
วันนี้พวกเราจะพามาทำความรู้จักกับเมียแคทนะคะ ซึ่งเมียแคทเนี่ยมีถิ่นกำเนิดมาจากไหนคะพี่อุ
ถิ่นกำเนิดมาจากแอฟริกาใต้ค่ะ
แล้วลักษณะของเมียแคทเป็นยังไงบ้างคะ
ลักษณะของเมียแคท หัวสั้น หน้ากว้าง จมูกยื่นยาว รอบตาเป็นวงแหวนสีดำ มีนิ้วเท้าสี่นิ้ว มีขนสีน้ำตาลสลับดำ ส่วนปลายหางจะมีสีดำ
แล้วเมียแคทมีอายุประมาณกี่ปีคะ
สิบปีค่ะ และเมียแคทเขาจะผสมพันธุ์ตอนอายุหนึ่งปี เราจะพาไปเรียนรู้เพิ่มเติมกับพี่คิปเปอร์นะคะ
สำหรับเมียแคทนะคะ ถิ่นที่อยู่อาศัยเขาอยู่ในทวีปแอฟริกา อาหารของเมียแคทในสวนสัตว์ที่เราให้ก็คือจะเป็นเนื้อหมู เนื้อไก่นะคะ หนอนนก เสริมด้วยหนอนนกแล้วก็ จะ ให้เป็นพวกแมลงนะคะ แมลงต่างๆ วัยเจริญพันธุ์ของเมียแคทก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งปี เขาก็จะสามารถผสมพันธุ์ได้ แล้วก็ ตั้งท้องสามเดือนนะคะ คลอดลูกครั้งละ สองถึงห้า ตัว พฤติกรรมของเมียแคท เมียแคทนี้ตัวเมียจะเป็นจ่าฝูง แล้วเขาก็จะอยู่กันเป็นฝูงใหญ่นะคะสำหรับพฤติกรรมของเมียแคทนะคะ อายุขัยของเมียแคทใน ในธรรมชาติเขาจะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ปี แต่ถ้าในสวนสัตว์นี้ก็จะมากกว่านั้น เพราะว่ามันอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
พฤติกรรมนะคะที่หนูเห็นเขาจะมีการยืนนะคะ แล้วก็เหลียวมองไปรอบๆนี่คือพฤติกรรมอะไรเหรอคะ
อ๋อ ตัวนี้คือพฤติกรรมที่เขาคอยระวังภัยให้กับฝูงนะคะ เพื่อที่จะส่งสัญญาณให้กับฝูงว่ามีภัยมาถึงตัวแล้วนะ
เขาจะส่งสัญญาณโดยการส่งเสียงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่งเสียงนะคะ
ค่ะ แล้วที่เห็นเขาขุดโพรงขุดเป็นโพรงก็เป็นรูนะคะ มันคือพฤติกรรมอะไรของเขาคะ
ตัวนี้ก็คือพฤติกรรมในการค้นหาอาหาร หรือว่าทำโพรงไว้สำหรับที่ที่อยู่อาศัยของตัวเองอะค่ะ ของเมียแคทนะคะ
ขอขอบคุณพี่คิปเปอร์มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ เรายังจะมีคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับเมียแคทนะคะ มาให้น้องๆได้ทำความรู้จักกันนะคะ วันนี้พี่จะเสนอคำว่า guard ค่ะ guard สะกดว่า G U A R D นะคะ กาดที่แปลว่าเฝ้าระวังนั่นเองค่ะ
เมียแคท M E E R K A T เมียแคท
Dig D I G dig แปลว่าขุดค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้มาทำความรู้จักกับเมียแคทกันไปแล้วนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเป็นสัตว์ชนิดไหนนะคะ ต้องรอลุ้นรอติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราสามคนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เราขอฝากแผนงานนำนักเรียน ซึ่งสวนสัตว์ขอนแก่นของเรามี สาม รูปแบบเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งรูปแบบ onsite ออนไลน์ และ on hand สำหรับสถานศึกษาที่สนใจ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์ขอนแก่น และเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า ห้า หก สาม สี่ ศูนย์ นะคะ